ทีละฝั่งนะครับ ผมก็จะใส่ฝั่งนู้นก่อนนะครับ อ่าใส่ฝั่งนู้นก่อน แล้วก็ ตรงนี้นะครับ เอามารอไว้แบบนี้ก่อน แล้วค่อยๆจัดระเบียบให้มันเข้าไปทีเล็กละน้อยนะครับ อ่ากรึบเข้าไป นี่ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ Minor Analysis อีกแล้วนะครับวันนี้ก็ มาพบกันในเรื่องของปากกา Lamy นะครับผมวันนี้ก็จะมาเพื่อนนะครับ แกะฝานะครับ แกะคลิปคลิปออกนะครับ ก็คือ modify นะครับ เปลี่ยนสีคลิปให้มันถูกใจเรานั่นเองนะครับผม อันนี้นะครับของผมที่โมไปแล้วแต่ผมไม่ได้ทำคลิปเนาะเดี๋ยวจะมาทำตัวนี้นะครับ ตัวนี้สีเดิมเป็นสีเนี่ยครับสีเขียวนะครับ แล้วก็คลิปเป็นสีเงิน แต่ผมก็เปลี่ยนเอาสีดำใส่ให้นะครับ โดยวิธีการนะครับ <laughs> ซื้ออะไรมาก็ต้องทุ่มเทนิดนึงนะครับบ้านิดนึงนะครับ ก็อันนี้ก็คือของแท้ทั้งหมดนะครับ คลิปก็ดำก็ของแท้เนาะตัวก็ของแท้นะครับ อ่ะแต่เราต้อง ลงทุนซื้ออะไรตัวนี้มานะครับอ่ะโอเคทีนี้ผมจะมาแนะนำว่าใช้อะไรบ้างนะครับ อันนี้คือตัวอย่างเนาะ อ่ะผมวางตรงนี้แล้วกันครับหนึ่งนี่ครับตัวปากกาที่เราอยากได้นี่คือเพื่อนๆใน YouTube นะครับในอ่า ที่ติดตามผมอยู่นะครับ ก็จะ อยากได้นะครับแบบโมนะครับ อยากได้สีตัวนี้นะครับ เขาก็สั่งมานะครับ นี่ก็เป็น เขาสั่งหมดเลยนะครับ ผมผมช่วยเปลี่ยนนะครับ เขาขออ่าเปลี่ยนให้นะครับอ่าก็มีค่าใช้จ่ายน้ำใจนิดหน่อยๆนะครับ นี่ครับอ่าเป็นสีมิ้นท์นะครับ หรือว่าสีอ่า เขาเรียกว่าสีอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นสีเขียวพาสเทลนะครับอ่าผมเก็บกระดาษทิชชู่ไว้นะนี่เป็นของแท้นะครับมาเพิ่งได้ของวันนี้เนาะนี่ครับ อันนี้เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวนะครับ วิธีดูของกล่องของแท้กับ ของเทียมนะครับ ว่ามันแตกต่างกันยังไงครับเนี่ยมีปั๊มมีอะไรเนาะโอเค แต่วันนี้เดี๋ยวเอาตัวเปลี่ยนคลิปนี้ก่อนนะครับอ่ะโอเคผมเก็บไว้นะครับ อ่านี่แนะนำอุปกรณ์ก่อน อันนี้ก็คือสั่งอะไรมานะครับ ตัวนี้เฉพาะฝากับปอกนะครับ แต่เราจะไม่ใช้ตัว ตัวอ่า ปอกด้านหลังนะครับ เราจะเอาเฉพาะฝาออกมานะครับ นี่เราจะมาดูวิธีแกะนะครับ นี่ฝานี่ครับ เราจะเปลี่ยนคลิปดำให้มาตัดกับสีเขียวพาสเทลตัวนี้นะครับ นี่ตามที่เจ้าของเขาต้องการเนาะอ่าโอเค แบบนี้นะครับ เราก็จะได้แท่งแบบนี้ออกมา นี่ครับ เป็น Lamy แบบ ไม่เหมือนใครนะครับ ของแท้นะครับ นี่ก็ของแท้เนาะ อันนี้ก็คือใหม่เลยนะครับ นี่ครับ ยังไม่ได้ ทำการเจาะหมึกเลยนะครับ นี่ก็เป็นปอกกันไว้เนาะอ่าสีเขียวพาสเทลปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้เริ่มหาซื้อยากแล้วนะครับ นี้ก็หามาเกือบจะได้นะครับ กว่าจะได้ก็ เหนื่อยเหมือนกันนะครับ หาเหนื่อยเหมือนกันเนาะ นี่หัว อ่านี้เป็น F นะครับ โอเค นี่เราจะไม่ยุ่งนะครับ เราจะเก็บไว้ก่อน อ่ะผมขออนุญาตเก็บไว้ในซองนะครับ เพื่อกันรอยก่อนถึงมือเจ้าของเขานะครับ นี่คือยังไม่ถึงมือเจ้าของเขาเลยนะครับ อันนี้เราจะมาสับ คลิปตัวนี้นะครับ ผมจะสับเฉพาะ อ่า โทษครับ ผมจะสับเฉพาะตัวดำไปหาสีเขียวพาสเทลตัวนี้เนาะ อ่ะ ส่วนตัวตัวเงินผมก็จะเก็บไว้นะครับ นี่ผมก็จะเก็บอ่าเป็นอะไรไว้เนาะทีนี้เราจะมาดูก่อนนะครับว่าด้านในเนี่ยมันต่างกันยังไงอ่า โอเค ทีนี้เราจะมาดูวิธีแกะคลิปดำออกก่อนนะครับนี่ครับด้านบนจะเป็น หัวกากบาทแบบนี้นะครับอ่าเราก็จะใช้อุปกรณ์ก็คือหนึ่งดินสอ สองนี่ครับไม้ไอติมนี่ครับดูด้านในครับด้านในจะเป็นอ่าทองแดงเห็นไหมครับแต่ว่าตรงนี้มันจะเปลี่ยนข้ามสายพันธุ์กันนะครับมันจะยากนิดหนึ่งก็คือเปลี่ยนจากออสตามาซาฟารีนะครับนี่ตัวนี้เป็นแพทเทลเป็นซาฟารีนะครับตัวนี้เป็นออสตาเนาะซึ่งตัวปลอกมันจะอ้วนกว่านิดหนึ่งนะครับโอเคไม่เป็นไร อ่ะทีนี้เรามาดูวิธีนะครับก็คือ นี่ครับอ่ะ วัดก่อนนะครับด้านในลึกแค่ไหนนะครับด้านในมันจะมีเกลียวน็อตอยู่นะครับประมาณนี้เนาะ อ่ะเราก็จะดัน หัวยางลบเข้าไปนะครับเพื่อให้มันไปติดกับน็อตด้านในนะครับอ่ะติดกับด้านในแล้วเราจะหมุนคลายตัวด้านบนนี้ออกนะครับ กดแบบนี้นะครับจับฝา ตรงนี้นะครับกด กดลงไปนะครับให้มันแน่นเลยนะครับอย่าให้มันหมุนตามด้านล่างนะครับแล้วก็ใช้ไม้ไอติมนะครับทำไมต้องใช้ไม้ไอติมครับก็คือมีความอ่อนเนาะ ตัวปลอกด้านบนนี้จะไม่เป็นรอยนะครับ กดลงไปก็หมุนครับ อ่าอย่าให้ดินสอด้านล่างหมุนตามนะครับ ถ้าหมุนตามนี่คือเกลียวมันจะไม่คลายนะครับ ผมก็จะหมุนนะครับ โอเค ค่อยๆหมุนนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นรอยเนาะ อ่ะได้แล้วครับตัวนี้ อ่านี่ครับนี่ครับก็คือวิธีแกะฝา ปากกาคอแร้งอ่า Lamy นะครับที่เป็นรุ่น All Star นั่นเองนี่ครับด้านในมันจะประกอบไปด้วยแบบนี้ นี่ครับมีเกลียวเห็นไหมครับอ่ามีเกลียวทองแดงผมดันให้ดูก่อนครับ นี่ครับมีเกลียวทองแดงเห็นไหมครับเอ้ยโทษทีครับเกลียวทองเหลืองแล้วก็ด้านนอกเป็นพลาสติกนะครับอย่าหมุนแรงนะครับเดี๋ยวเกลียวด้านนอกจะจะหวานนะครับถ้าตอนใส่นะครับแค่พอตึงมือเนาะตอนเอาออกนะครับดัน ดันอ่าเกลียวทองเหลืองออกไปแบบนี้ อ่ะ ก่อนที่จะเอาคลิปตรงนี้ออกมานะครับสำคัญมากๆเลย นะครับควรจะมีผ้าหรืออะไรรองนะครับเดี๋ยวถ้าโดนปลอกปลอกเป็นรอยนะครับ ตัวคลิปมันเองก็จะเป็นรอยด้วยนะครับค่อยๆเอาออกนะครับ อ่ะค่อยๆทางออกมา แบบนี้เนาะ นี่ครับ ค่อยๆทางออกมานะครับโอเค เมื่อมันใกล้จะสุดแล้วนะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ กระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่อย่าอย่าอย่าให้มันขาดมือนะครับต้องติดตรงนี้ตลอดนะครับเดี๋ยวถ้ามันโดนปุ๊บ เป็นรอยขีดข่วนรอยขนแมวเลยนะครับ อ่ะออกฝั่งแรกก่อนนะครับแบบนี้ อ่ะเอาฝั่งนี้เอาก่อนให้มันขี่กระดาษทิชชู่ไว้นะครับ ต่อไปก็มาปลดฝั่งนี้ อ่ะเรียบร้อยครับคลิปดำได้ออกมาแล้วนี่ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น ตัวโล่งๆไว้แบบนี้นะครับอ่าผมจะยังไม่ทำอะไรกับตัวนี้ต่อแต่ผมจะเอาตัวเนี้ย มาหมุนไว้ให้พอมันติดกันนะครับเพราะว่ากันมันหายเนาะ โอเค แบบนี้นะครับ กันมันหายอ่ะเราก็จะหมุนแค่พอนิดหน่อยครับพอตึงมือนะครับอย่าอย่าตึงมากทีเราก็จะเก็บไว้เนาะอ่ะ โอเคทีนี้เราเก็บคลิปไว้ทีนี้เราจะมาถอดคลิปตัวนี้นะครับตัวนี้ ตัวซาฟารีตัวนี้จะยากนิดนึงนะครับเรามาเล็งดูก่อน อ่ะตัวซาฟารีนะครับฝา จะไม่มีเกลียวจะเป็นแบบดันออกไปนะครับตัวนี้จะเป็นจุกเนาะมันไม่มีเกลียวกับด้านในนะครับแต่ว่าหมุนได้แบบนี้ มันจะเป็นจุกดันออกไปนะครับเราสามารถ ใช้เนี่ยครับตัวเหล็กก็ได้นะครับหรือดินสอที่ไม่แหลมมากดันนะครับบล็อกมันออกไปโอเคผมจะจับนะครับ แล้วก็ ดัน ดินสอมันอ่อนนิดนึงนะครับ อ่ะผมขออนุญาตเปลี่ยนอุปกรณ์นิดหนึ่งนะครับผมขออนุญาตใช้ที่มันเป็นเหล็กไขควงเนาะเพื่อที่จะได้ดันจุกของมันออกไปนะครับ นี่เรียบร้อยครับนี่ด้านในของเนี่ยครับ ของอ่าตัว ตัวซาฟารีจะเป็นแบบนี้นะครับนี่เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับนี่ โอเคเราด้านในมันจะไม่มีเกลียวเหมือนตัว All Star นะครับ All Star นี่จะเป็นทองเหลืองเนาะ โอเคแล้วก็เห็นไหมครับตัวล็อกคลิปเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้เราก็จะดันตัวพลาสติกเนี่ยลงไป ปึ๊บนี่ครับพลาสติกหลุดออกมาละแต่อย่าให้มันหล่นออกมานะครับ มันก็จะหล่นออกมาแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราก็ใส่เข้าไปใหม่ได้ครับไม่เป็นไรทีนี้ขั้นตอนการเอาคลิปออกระวังนะครับตรงนี้จะมี เหมือนประเคนนะครับหรือว่าตัวบล็อก กันกระแทกตรงนี้หนึ่งจุดนะครับเนี่ยครับ นะครับมีพลาสติก วางกันกระแทกตรงนี้หนึ่งจุดอ่ะ ที่สำคัญเลยนะครับเดี๋ยวเจ้าของเขายังไม่ได้จับเนาะ เราก็จำเป็นที่จะต้องใช้กระดาษทิชชู่นะครับห่อก่อน กันเป็นรอยเหมือนเดิมนะครับ อ่ะกันเป็นรอย นี่ครับผมก็จะ เอากระดาษทิชชู่มา ใส่หลายชั้นได้ยิ่งดีนะครับ อ่า หลายชั้นได้ยิ่งดีนี่ครับตรงเนี้ย สำคัญมากๆเลยอ่ะโอเคเหมือนเดิมครับถอนออกมานะครับพอถอนออกมาเสร็จเอาออกทีละข้างนะครับเอาข้างไหนข้างหนึ่งออกก่อนก็ได้ตามที่เราถนัดนะครับผมเอาข้างนี้ออกก่อน พอออกเสร็จนะครับนี่ครับโยกมันมาแล้วให้มันขี่กระดาษทิชชู่ที่หนาๆตรงนี้ไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่ไม่ได้โดนตัวเนื้อหรือว่าปลอกของปากกาเนาะ แบบนี้เนาะ ปึ๊บพออีกข้างหนึ่งผมก็จะ ถอดออกมาปึ๊บนี่เรียบร้อยครับคลิปเงิน อ่าตัวนี้ก็ พร้อมที่จะใส่คลิปดำแล้วนะครับอ่า ตอนนี้ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไป เราก็จะเอาคลิปดำเนี่ยใส่เข้าไป ให้กับตัวนี้ นะครับอ่ะเราจะเอาคลิปดำใส่เข้าไปให้กับตัวนี้นะครับ เอาละแน่นอนอย่าลืมนะครับกระดาษทิชชู่ ต้องมา ต้องมีนะครับให้แบบ มัน มิดชิดที่สุดนะครับแล้วก็ที่สำคัญถ้าถ้ามีเทปนะผมแนะนำให้ปะเทปดีกว่าถ้าไม่ถนัดนะครับคือผมเนี่ยแกะของตัวเองเนี่ยบ่อยมากแล้วนะครับจนจนจนชำนาญแล้วก็ถนัดนี่นะครับนี่ตอนใส่ก็ถ่างนะครับถ่างคลิปดำก่อนใส่ทีละฝั่งนะครับผมก็จะใส่ฝั่งนู้นก่อนนะครับ อ่าใส่ฝั่งนู้นก่อนแล้วก็ ตรงนี้นะครับเอามารอไว้แบบนี้ก่อน แล้วค่อยๆจัดระเบียบให้มันเข้าไปทีเล็กละน้อยนะครับ อ่า กรึบเข้าไป นี่โอ้โหสีมาแล้วนะครับสีมาแล้ว ตัดกันแล้วครับนี่เป็นไงครับผม อ่าดูด้านในครับ อ่าด้านในแล้วก็จะใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปแบบนี้กรึบให้มันให้มันขึ้นมาล็อกตัวคลิปนะครับ นี่ให้มันขึ้นมาล็อกตัวคลิป ถ้ามันไม่ได้เราก็ดันคลิปตัวนี้ลงไปนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมันข้ามรุ่นกันเนาะ อาจจะมีการยัดนิดหนึ่งนะครับ นี่ อ่า กรึบอ่าเดี๋ยวนิดนึงนะครับผมขอดัน ดันตัวคลิปลงไปนิดหนึ่งนะครับ นี่ก็ใช้แรงนิดหนึ่งนะครับอ่า ตัวนี้ โอเคพอดีแล้วนะครับ อ่ะล็อกคลิปเรียบร้อยนะครับถ้ามันพอดีแล้วเห็นไหมครับเดี๋ยวดูนะครับผมจะอธิบายตรงนี้นิดนึงตรงนี้ อ่าขอบของตัวบล็อกด้านในเนี่ยมันจะขึ้นมาเท่ากับ อ่าคลิปนะครับมันจะขึ้นมาเท่ากับอ่าตัวก้านคลิปหนีบของมันด้านในนะครับ อ่ะพอดันเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใส่เข้าไปโดยการใช้ดินสอเหมือนเดิมนะครับ ผมขอใช้ฝั่งนี้แล้วกันนะครับอ่าฝั่งนี้ไม่ได้มันทะลุ <laughs> เอาแบบนี้อ่าผมใช้ฝั่งยางลบนะครับใส่เข้าไปรอกึ๊บนี่ครับเห็นไหมครับหัวยางลบจะรอ ขาวๆนะครับ เสร็จปั๊บ นี่ครับล็อกล็อกตัวนี้เดี๋ยวมาหมุนทีหลังได้ให้มันตรงนะครับ อันนี้ก็แท้ทั้งหมดเลยครับทีนี้ตัวนี้ง่ายเลยครับตัวซาฟารีนี้จะง่ายกว่าออสตานะครับก็คือดันเข้าไปเลยแบบนี้นะครับ นี่ครับดันเข้าไปกรึบ เรียบร้อยอ่ะทีนี้เราหมุนตัวนี้ให้มันตรงนะครับให้บากตัวนี้มัน อ่านี่ครับ เสร็จละปั๊บนี่ครับทำความสะอาด ไม่อยากใช้แอลกอฮอล์นะครับ เดี๋ยวมันจะมีผลต่อสีของตัวปากกา นี่ นี่ เป็นไงครับผม โอ้โห ผมลืมถ่ายตอน before after นะครับ ทีนี้ประกอบเข้ากับตัวมันครับ ปั๊บเข้าให้ เป็นไงครับผม โอ้โห สวยครับ ผมว่าใช้ได้เลย แต่นี้มันอยู่ใต้แสงนีออนเนาะ อ่ะ ผมขอใช้กระดาษทิชชู่อีกแผ่นหนึ่งของผมดีกว่า นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมซูมดูใกล้ๆ โทษทีนะครับ อ่า โอ้โห ตัดกันสวยใช้ได้เลยนะครับ ผมว่า อืมหืม ใหม่กริบกริบเลย สวยๆเลยนะครับ แหม เสียดายลืมถ่าย before after อืมหืม ครับผมก็ใครสนใจนะครับ ที่อยากจะโม อยากจะ อ่า ชอบในแบบของตัวเองแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ อ่า ผมแนะนำให้ได้นะครับ หรือว่าดูคลิปผมคลิปนี้แล้วก็เอาไปทำเองก็ได้ หรือถ้าใครไม่มั่นใจกลัว อ่า ของจะเสียหายนะครับ ก็ส่งมาให้ผมช่วยได้ครับ นี่เราก็จะเหลือนะครับ อันนี้เจ้าเจ้าของเขาไม่เอานะครับ ตัวปลอกนี้ก็จะเก็บเป็นอะไรแล้วกัน โอเคครับ สวยๆเลย ก็เข้ากล่องของมันนี่ โอเค ก็ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมครับ ฝากกด แชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามกับ มาเน้อ Analysis ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ